สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Aingfah จะมาเล่นมายากลให้ดู มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ น้อง Aingfah ก็จะมาถอดหัวให้ดูกันค่ะ น้อง Aingfah ไปเรียนมาจากนักมายากลชื่อดังค่ะ
ชื่ออะไรคะนักมายากลนะคะ
เอ้า ก็ชื่อดังเลยค่ะคุณแม่
นักมายากลชื่อดัง
ใช่ค่ะคุณแม่
โอ้โห โถ่เอ้ย <laughs> อ่ะเอาเลยค่ะลูกโชว์เลย
เดี๋ยวหนูจะลองทำให้ดูนะคะ อย่ากระพริบตานะคะพี่พี่พี่หนูจะกลายเป็นกระสือแล้วนะพี่พี่ ต่อไปนะคะ เป็นมายากลอันดับที่2ของน้อง Aingfah ซึ่งน้อง Aingfah ไปเรียนมาจากนักมายากลชื่อดังค่ะ นี่นะคะน้อง Aingfah ก็จะหายตัวให้ดู ด้วยใช้ผ้า ผืนนี้นะคะ เอาคลุมตัวปุ๊บมันก็จะหายไปเลยค่ะ พี่ๆหนูจะหายตัวให้ดูนะคะ มายากลระดับที่3ของน้อง Aingfah นะคะ ซึ่ง Aingfah ไปเรียนมาจากนักมายากลชื่อคุณดังค่ะ นี่นะคะ ก็น้อง Aingfah จะเอาแท็บเล็ตมาส่องทะลุเสื้อของคุณพ่อเลยค่ะ มาส่องกันเลยค่ะ พี่ๆเห็นอะไรไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้อง Aingfah ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you later, see you soon, and thank you for watching my clip video. Bye bye.